อยากจะทำบอกเธอทำไม่เข้าใจใครทำลายสนุกหรือไงที่ทำให้ฉันไหว คิดจริงจังพูดกันจริงบอกผู้หญิงละเท่าไรรู้นะรู้แค่เจ้าชู้ที่เธอทำนั้น
รักที่ได้พูด
ปากที่ตรงกับใจ จะบอกว่าเธอห่วงใย ในเมื่อเธอรักเขา ที่พูดว่ารักจะพูดผิดคนหรือเปล่า ไปบอกกับคนที่ใช่ดีกว่า ทุกคนมาจากใจของเธอ เขาคือคนที่ควรจะอยากให้แค่แต่เขาพอก็ดีใจที่เธอมองแต่มีเจ้าของฉันไม่เอาว่าคุยกันตามเพลินเพลินไม่เพลย์บอยก็โอเคถ้าจะลาต้องมากันอย่ามาเปรียวเรา
คุณนั้นจะเป็นแค่เพื่อนคนที่ที่
บอกไม่ตรงกับใจ อย่าบอกว่าเธอห่วงใย ในเมื่อเธอรักเขา ที่พูดว่ารักจะพูดผิดคนหรือเปล่า ไปบอกกับคนที่ใช่ดีกว่า ทุกคำพูดมาจากใจของเธอ เราไม่ชอบเธอเลยอยากห้ามเธอเลยแค่อยากให้เจอกันได้มากไป
โทษทีโทษทีที่มันคิดถึง
ตัวที่ของเธอรอให้พบเธอส่วนตัวฉันฉันว่าเธออย่าเพ้อใจ
ไม่
You are my love พูดว่ารักแต่ปากไม่ตรงกับใจ จะบอกว่าเธอห่วงใย ในเมื่อเธอรักเขา ที่พูดว่ารักจะพูดผิดคนหรือเปล่า ไปบอกกับคนที่ใช่ดีกว่า ทุกคำพูดมาจากใจของเธอ วันนี้นะคะหนุ่มสิงห์มาเลนแชมป์ KPN Award ของเราค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ ก็น้องพิมพ์นะครับผม
น้องพิมพ์เหรอคะ
พูดยังไงอะ อะไรนะฮะ ไม้ผมแปลว่าอะไรครับ จุ๊บอ๋อขอบคุณนะครับ ก็ ต่อไปนะฮะ
ต่อไปก็เป็นใคร หนุ่มมานิ่งของเราหรือเปล่า
หนุ่มมานิ่งใคร
ใช่ ใครเอ่ยหนุ่ม
ใคร
ใคร กับอีกคนนึงกับใครอีกคนนึงรุ่นพี่ของเรา
รุ่นพี่สุดหล่อฮะ ขอเสียง
ใครอยากฟังเพลงยกมือหน่อยแล้วกรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วย
พี่บอมและพี่ออม KPN ครับ